อาอาทิตย์ที่แล้วกับปอยเข้าไปเที่ยวกันเนาะค่ะแล้วก็บันทึกเทปเอามาอาทิตย์นี้พ่อกันก็อยากให้เบิ่งว่าเข้าไปจังไดแน่ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณได้หลายเด้อที่เปิดประตูให้เอาจะเอาบ่แม่นติอ๋ออ๋อลงนี่เนาะลืมไปขอโทษนะ ถ่ายรูปกันรูปรอโรงแรมงาม เอาเดี๋ยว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  อ่ะ เออเออเออเอาเลยถ่ายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวต้องมีเกี่ยวแขนกันนั่นค่ะ
อ๋อเออดีหนึ่งดื่ม
นี่ค่ะการตกปลาต้องยังสี่ค่ะ
เออ นี่คันว่าได้ซื้อตำราคุณอุดมานี่ตกว่าเป็นเด่นล่ะ
เฮ้ยจีแม่นเนาะ
เอาล่ะคอยจะเบิ่งว่าใครจะได้ตัวไงกว่ากัน
โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วค่ะติดตาแล้วค่ะนี่ค่ะตัวหนึ่ง
โอ้ยของเจ้ามันโตน้อยคอยนี่โตบางไงนี่ ตำราเสียอุด
เออเชิญเลยค่ะทั้งในเลยค่ะ เออมองเดียวดีดีค่ะ
ดีคือกันครับเป็นบรรยากาศที่เงียบดีนะ อ่า อ่านี่ดนตรีมันเล่น
ดนตรี
นี่เล่นมันหนวกหูเอามันหนีบมือมันเลย <laughs> เปียโนฝาเปียโนหนีบมือมัน
ดีค่ะดี
อ่าราตรีสวัสดิ์เด้อ เที่ยวมวนบ่ละเมอเนี่ย
เดินเที่ยวมวนค่ะโชคดีด้วยค่ะ
อ่ะคือราตรี เออ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะผมใส่อันนี้แหละครับยาขาหนูอมแก้ปวดปากครับ <laughs> ปากเหม็นเนี่ยตะปาคือจีเอจีเอเอ้ยเอาโอ้ยหน้าแดงไป อืม อย่ามาทายนะอย่าทายเขาโอ้ย อ่ะยิ่งเลยแต่แล้วแต่แล้วแต่ยิ่งไป
โอ้ยกลางหัวใจเลยค่ะแม่นขนาดเลย
แม่นแต่บ่ ยิ่งไม่เลิศกันถือให้เตะจ้า จี จี
เสียสมาธิหมดเลย
ซอยบ่ได้ดากต้นเอ้ยมา เอ้ยน้ำหลัง ยิงน้ำดาก จี
โอ้ยแบบนี้หมูของข่อยนี่เข่าเข่าเลยเข่าดังก๊อบเลย นี่ เข่าเลยฮะเอาไปนั่งหาที่แตกอย่างนี้เหรอมาแม่ลุกมานำอ้อยหน่อยมันอ่อนซ่อนให้
เฮะขอบใจหลายๆที่ได้มาเที่ยวมื้อนี้ ครับเออเออ เออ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 
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะ ก็ได้เบิ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะสองคนออกไปเดทกันก็ม่วนซื่นหัวแซวค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีชาวบ้านโชคดีครับที่ดีจะได้รับของขวัญจากคุณที่คุณซื้อมาในการออกเดทนะคะเออขอให้แนะนำตัวจักหน่อยนะค่ะว่าซื้ออีหยังนะคะเออดิฉันซื้อว่าอีวึงค่ะ วึง วึงค่ะ
อ่าวึงวึงซื้อจะขี้เดียด ผมเอาดอกแนวนี่ซื้อวึงซื้อคนตายหลายคนตั้ง
อาจังได้กระสังค่ะฉันก็บ่อยากได้ของคนแปลกหน้าหรอกครับพ่อกับแม่บอกว่าอย่าหยุ่งเกี่ยวกับคนแปลกหน้า
แปลกหน้าบ่ยาก
แต่ว่าจังใดกระสังดิฉันบ่รับของขวัญจากผู้ใดเด็ดขาดเลยค่ะที่มานี่ก็เพื่อว่าถือเอิ้นมาซื่อๆค่ะ
เอาเราบ่อยากได้เรามาหาสิแตกหยังอยู่บ้านซื่อๆก็ได้ตัวเฮาบ่คบกันก็ได้ฮะเพราะมันเป็นแต่สั่งซะเนาะขี้
เออคุณสิมีของล้ำค่ามีค่าขนาดใดใครก็บ่มัก
อ่ะมีหยังว่าติแหวนด้วยแหวนเพชร
แหวนนี่หยังก็บ่มักบ่ว่าแต่แหวนสร้างตัวใหญ่ก็บ่เอา
เขาบ่เอา โอ้ดูถูกกันเถอะวะ อ่า
เออจังใจกะเอาของให้เขาแล้วเขาบ่เอาแม่นบ่คะเออเฮ็ดจังใด
อืม เจ้าเอาบ่ฮะ วางได้ล่ะ
บ่เอาไม้มาตีปากกัน
อืมอืม
วางใดคะ
อ่ะบ่ว่าดีกว่าครับผมว่าคนอื่นบอกเอาคุณดีกว่าครับผมหมั่นคุณเลยดีกว่าครับแม่เจ้าของรายการนี่แหละปะ